วิถีของผมเนี่ยมากับช้างมันก็เลยเกิดช้างกูอยู่ไหนกันเกิดขึ้นผมมีความเชื่อผมมีพลังกับสิ่งนี้นะมีพลังในการขับเคลื่อนให้ผมเนี่ยประสบผลสำเร็จผมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้เรามีความเชื่อมั่นช้างมันอยู่เป็นท่าช้างท่าช้างเนี่ย มันมีอยู่หลายท่าแต่ทำไมท่านี้นะคนดูคนจดจำ เพราะมันเป็นท่าครูเขามีความรู้สึกมีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราให้นะมันก็เป็นบุญกับเราทำดีแล้วมีสุขและเราก็มีสุขด้วย ช้างกูอยู่ไหน อยู่นี่ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์โดยกำเนิดครับพ่อแม่ พ่อเป็นคนสตึกบุรีรัมย์
อืม
คุณแม่เป็นคนรัตนะจังหวัดสุรินทร์ผมก็เลยเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งบุรีรัมย์สุรินทร์
แต่มาเกิดที่จังหวัดเกิดที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็อำเภอพนมดงรัก
อืม
ใช่ครับ
เราจังหวัดสุรินทร์เป็นเมืองช้าง
เป็นเมืองช้างนะครับแล้วก็ตระกูลชาวกุย
อืม
ชาวกุย
พ่อกับแม่เราก็เลี้ยงช้าง
เลี้ยงช้างครับเมื่อผมโตมาผมก็เห็นช้างแล้วครับ เห็นช้างแล้ว
อยู่กับช้างมา
อยู่กับช้างขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นเขาเรียกว่าที่บ้านนับถือเขาเรียกว่าเป็นประกรรมเนาะ
แสดงที่บ้านเราก็
นับถือบรรพบุรุษมันจะมีไหว้ประกรรมเพราะว่าในมีความเชื่อเรื่องของช้างเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเทวดา
อืม
ไม่ฉะนั้นต้อง เขาเรียกว่าต้องมีการเคารพ เพราะว่าช้างมีความสำคัญในทางของชาวกุย เป็นเหมือน family เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่น้องไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงครับเป็น
ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง
เวลามีงานมงคลก็ต้องมีความเกี่ยวพันกับช้าง
อืม
หรือว่าช้างเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติก็คือมี ชาติครับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโพธิสัตว์เนาะถ้าพูดไปแล้วคือพญาฉัตรทัน
อืม ใช่
แล้วก็คนไทยมีความนับถือ ให้เกียรติแล้วก็ระลึกถึงคุณของช้างนั่นก็คือช้างคู่พระมหากษัตริย์ในการรบ
บารมีอ่า
ในการทำศึกยุทธหัตถีก็เกี่ยวกับช้าง มิฉะนั้นแล้วนะบ้านผมตระกูลช้างก็ เราก็ตระกูลที่จับช้างป่าแล้วก็มาแล้วก็ส่งต่อให้กับพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วก็มีเลยก็มีความเกี่ยวพันกับช้างมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะโดยผมเนี่ยจะเด็กเนี่ยผมจะไปเลี้ยงช้างนะฮะพ่อแม่ก็จะให้ไปเลี้ยงช้างไปนู่นไปนี่ก็ฝึกวิชาตีลังกาโดดนู่นโดดนี่ก็มาจากนี่ฮะท้องไร่ท้องนาก็โดดลงจากหลังช้าง เนี่ยมันก็เลยความผูกพันนะก็มีมาตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่ก็เป็นสตันท์แมนมาตลอดแต่หนังที่สร้างชื่อและเต็มตัวของเราก็คือออกมาที่แบบช้างกูอยู่ไหนมันบังเอิญหรือว่าตั้งใจที่มันจะต้องเกี่ยวกับช้างเนี่ย
มันที่จริงก็ด้วยตัว character เนี่ยอะไรที่มันอยู่ใกล้เรา
อืม
และเราเป็นคนไทยด้วยเราก็อยากถ่ายทอดและทางทีมงานทุกคนเนี่ย brainstorm อะไรที่อยากที่เป็นความเชื่อความศรัทธาของไทยเนี่ยก็ถูกถ่ายทอดไม่ฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวของผมก็คือ
อืม ค่ะ
วิถีของผมเนี่ยมากับช้างมันก็เลยเกิดช้างกูอยู่ไหนกันเกิดขึ้น
อื
นะฮะ
ม
ที่จริง ช้างเนี่ยโอเคเราก็บอกว่านะ เราอะ ช้างมีบุญคุณต่อประเทศชาติเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็เราก็ไม่อยากไปขี่เขาไม่อยากไปทำร้ายเขาไม่อยากพาเขาไปนู่นมานี่ มีที่ให้เขาแบบว่าได้อยู่ได้มีความรู้สึกว่าเขาไม่ร้องไห้อีกแล้วเขามีความรู้สึกเอ้ยกลับบ้าน ได้เล่นกับเขาได้อาบน้ำให้เขาได้ล้างเขาได้ดูแลเขานั่นเป็นสิ่งที่ผมว่าเขาได้มีอิสระ คือความเชื่อของเราเนี่ยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผมก็เป็นเด็กวัดมาก่อน พ่อแม่พาไปวัดฮะก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ให้อยู่ในใจ บิดามารดาครูบาอาจารย์ ที่สิ่งที่เรารับถือแล้วก็มันเป็นสายวิชาเราด้วย ต้องมีการไล่ลำไหว้ครูท่าปฐมเทพนมพรหมสีหน้า
อืม
สิงหญาตาช้างประสานงาหนุมานประสานกายนารายณ์แผงสอนมันอยู่กับเราไม่ใช่กับเรามันอยู่กับคนไทยอยู่กับเราเนี่ยมาตั้งแต่ต้นกำเนิดแล้วมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วปู่ย่าตายายเราสร้างมา
อืม
มิฉะนั้นสิ่งนี้ผมว่าผมมีความเชื่อผมมีพลังกับสิ่งนี้นะมีพลังในการขับเคลื่อนให้ผมเนี่ยประสบผลสำเร็จผมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ ผมเริ่มแรกเนี่ยเราฝึกตามท้องไร่ท้องนาไม่มีครูบาอาจารย์เราก็จากดูหนังกลางแปลงกลับมาไหว้พระแม่ธรณีเหมือนที่พ่อบอกเฮ้ยไหว้พระแม่ธรณีวะไหว้ดินฟ้าอากาศบอกว่าพูดกับใครไม่ได้ก็ต้องบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รายรอบให้เป็นกำลังใจให้ลูกได้ไปให้ถึงฝัน ให้ไปให้ถึงฝัน
อืม อืม
สิ่งตรงนั้นเราบอกเราทำและเราทำด้วยเราไม่ได้แค่บอกและเราทำเราปฏิบัติเราสร้างเนี่ย กำลังใจเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มพูนมาเรื่อยๆเพิ่มพูนมาเรื่อยจนกระทั่งมันถูก แฝงไว้กับเราคุณต้องมีความศรัทธาคุณต้องมีพลังจากสิ่งนี้พลังจากจุดกำเนิดที่คุณพอใจในสิ่งที่คุณกระทำความพอใจที่บริสุทธิ์ที่บริสุทธิ์มากๆนะฮะมันก็เลยเป็นเหตุให้ผมเนี่ยไปถึงตรงนั้นผมเอาไปให้วินดีเซลผมเอาไปให้ดอนนี่เยน
อืม อืม
ผมเอาไปให้หวังเป่าเฉียงผมเอาไปให้หูจิงผมเอาไปให้ คนในกองถ่าย พระให้ผมมาเป็นลังผมเอาไปแจก หลวงปู่ผมไปวัดไหนผมว่าแฟนคลับเอาให้มารู้ว่าผมเนี่ยแฟนคลับเอามาก็ให้ผมไปแจกพรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคนก็ได้เห็นประสบการณ์จริงๆได้เห็นกับตาได้มีความเชื่อมั่นเขาไปปฏิบัติดีเขาก็ได้ชอบเขาก็เป็นพลังกับเขาบางทีเขาท้อเขากำสิ่งเดียวมันเกิดขึ้นกับเราเอง
เหมือนกับเรา
มันพอมันเกิดขึ้นกับเราเองว่าเฮ้ยเราพูดเราสิ่งนี้เนี่ยท่านฟังดู เหมือนกับว่าก็เหมือนเรารู้อะเรารู้ด้วยนี่มันก็เลยเกิดพลังให้เราเนี่ยเฮ้ยมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาพลังตรงนี้แหละขับเคลื่อนให้ผมไปต่างประเทศและกลับมาผมก็เลย จากสายบู๊ก็เป็นสายมูซึ่งมันเดินคู่ขนานกันมา
อืม
โดยที่ผมไม่รู้ตัวครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้เรามันก็จะประสบผลสำเร็จกับความเมตตานั้นมันย้อนกลับมา มันก็เลยเกิด พระพรหมที่ผมจะสร้างขึ้นนั่นก็คือเป็นสายมวยสายวิชาเรามีความเชื่อมั่นช้างมันอยู่เป็นท่าช้างท่าช้างเนี่ย มันมีอยู่หลายท่าแต่ทำไมท่านี้น่ะคนดูคนจดจำ
อืม
เพราะมันเป็นท่าครู เพราะมันเป็นท่าครูเพราะฉะนั้นนะถ้าไล่ลำหรือการต่อสู้อะไรพวกนี้พอเราเล่นออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นลีลาที่มันแบบว่าเราระลึกถึง คุณท่านเราระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งนี้แหละมันก็เลยทำให้เรามีพลังแล้วถ่ายทอดออกมาอย่างจิตวิญญาณที่เต็มเปี่ยม ผมไปต่างประเทศผมไปถ่ายหนังไปฮอลลีวูด Fast and Furious ผมเอาอะไรผมก็เอาพระเนี่ยไปให้วินดีเซล
อ๋อ
ผมก็เอาพระไปแจกเพื่อนไปให้เพื่อนเขาถามว่าเป็นสัญลักษณ์นี่คือถ้าคุณ keep memory ถ้าคุณนึกถึงผมเนี่ยคุณนึกถึงเนี่ยพระเพราะว่านี่คือจิตวิญญาณของคนไทยจิตวิญญาณของมังจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่อธิษฐานจิตและแฝงไว้ในสิ่งนี้มันเป็นศูนย์รวมขุมพลังแห่งจิตใจบอกพอเราทำไปแล้วมันมีความสุขเฮ้ยเราทำถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องนะทุกคนรู้จักทุกคน
อืม
เนี่ยไป ทุกคนนึกถึงโปรดิวเซอร์ต่างประเทศถามว่านี่ I ยัง keep you amulet มี amulet ของ you ไว้เลยยัง keep เหรียญตรงนี้ไว้เลยมันเป็นกำลังใจที่นึกถึง you นะ ความศรัทธาที่ you ให้ give ให้เราแล้วก็ pray ในสิ่งที่ดีๆถ่ายทอดในสิ่งที่ดีๆให้มันก็เป็นรอยยิ้มที่แบบเฮ้ยเราแบบ welcome to my family อ่ะ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้เรามันก็จะประสบผลสำเร็จกับความเมตตานั้นมันย้อนกลับมา มันก็เลยเกิด พระพรหมที่ผมจะสร้างขึ้นนั่นก็คือเป็นสายมวยสายวิชาผมก็เลยได้มีโอกาสได้มา ทำสิ่งนี้เพื่อ ว่าในเมื่อเราได้มีโอกาสทำก็เลยทำเป็นเหรียญใช่ครับทำเป็นเหรียญพระพรหมรุ่นพรพระพรหม168เพราะการที่เราจะได้รับพรเนี่ยมันก็ได้รับพรเปรียบเสมือนได้รับพรจากพระพุทธองค์เนาะ
อืม
พรอันประเสริฐสุดพรจากสิ่งที่เป็นมงคลทำในสิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็กลับมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมก็คือพ่อแม่ของลูก อะไรคือจุดกำเนิดเราอะจุดกำเนิดเราแบบว่าเราเกิดมาจากพ่อแม่โอ้โหมันมีความอันนี้มันมีพลังมันเหมือนว่าเราทำเหรียญนี้มันก็ตอบแทนบุญคุณระลึกถึงคุณท่านก็คือเหรียญนี้เป็นการระลึกถึงคุณท่าน
อืม
ทุกคนเนี่ยไล่มารวมมวลสารครูบาอาจารย์บอกนี่เป็นมวลสาร มาจากทั่วประเทศนะแล้วดินนี้เป็นดินจาก4แผ่นดินมารวมกันแล้วก็มาหล่อหลอมกันเป็น พระพรหมพรพระพรหม168
ถือว่าเป็นการรวมครั้งยิ่งใหญ่
รวมครั้งยิ่งใหญ่ใช่ครับ
อืม
แล้วที่สำคัญเรามันว่าคำว่า168เนี่ยมาอย่างไง168ก็คือ ผมยังไม่รู้นะ ว่าคนจีนเนี่ยเขา
ค่ะ
คือเลขนี้เป็นเลขมงคลมาก
อืม
แต่คุณแม่เนี่ยนับเวลาที่ผมบวชเนี่ยได้168วันพอดีซึ่งมันมาตรงกันี
พอด
ใช่ตรงกันเป๊ะพอดีกับคำว่าพรพระพรหม
อืม
เลยใส่คำว่าพรพระพรหม168
เราไปต่างประเทศหรือไปไหนเรามีของมงคลติดตัวไว้
ของมงคลหนึ่งตัวใช่ครับ
เคยแบบเวลาท้อหรือเวลาอะไรแล้วหยิบ ขึ้นมาเรียกขวัญกำลังใจบ้างไหม
ทุกครั้งอ่ะ
ทุกครั้ง
<laughs> ใช่
ใช่
มาก็จับปุ๊บไปต่างประเทศอย่างเงี้ยต้องจับเนาะเวลาอากาศแบบโอ้โหจิตตกแล้วแบบ โอ้นั่นอยู่กับเรานะอธิษฐานจิตวันนี้นั่นอธิษฐานจิตก็ระลึกถึงว่าสุดท้ายมา กลับมาที่โอเคเราทำมาทำเพื่อชาตินะเพื่อแผ่นดินเพื่อเนี่ยสิ่งที่เราความสามารถของเราเองเนี่ย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้เป็นพลังให้ลูกได้ทำสำเร็จ
บอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้างที่เราพกไปแต่ละครั้ง
นั่นแหละ ก็มี ผมของแม่อย่างนี้แล้วก็
อืม
ของพ่อเป็นตัวสัญลักษณ์นะของพ่อ
อืม
ผมจะมีเรื่องครูบาอาจารย์แล้วก็ผมเก็บไว้มีเหรียญบาทของ ในหลวง
อืม
เหรียญบาทของในหลวงมีเหรียญสมเด็จย่า
อืม
แล้วที่คุณแม่ให้ แล้วก็มี ตะกรุดเครื่องรางของขลังมีอะไรพวกนี้ผมจะพกไปเลยบางทีพกไปน่ะ ตม.ตีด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 โอ้โหเยอะมากเลยแบบโอ้โหตะกรุดอันนี้ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน
ขวัญกำลังใจฉันขวัญกำลังใจของฉัน
ใช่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 ไม่เอา
แต่ เนี่ยแหละ
มันเป็นอัตลักษณ์เรามันเป็นอัตลักษณ์เราเอาไปแจกเอาไปให้เขานี่ความเชื่อ
อัตลักษณ์ของเรา ก็ทำให้เขาได้เห็นว่านี่คืออัตลักษณ์และสัญลักษณ์ของเรา
และทำให้เห็น นี่คืออัตลักษณ์และสัญลักษณ์ของเรา ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะคนเราเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็มีฝันนะครับแล้วก็ฝันเนี่ย บางคนก็ไปถึงฝันบางคนก็ไปไม่ถึงฝันแต่นี้บางคนก็แพ้บางคนก็ยอมแพ้บางคนก็ละทิ้งฝันไปเลยแต่ในที่นี้เนี่ยการที่เราจะไปถึงฝันน่ะจงมองไปข้างหน้านะฮะจงมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างความหวังเพื่อสร้างความหวังจงมองกลับหลังเพื่อแก้ไขความผิดนะฮะ คนที่ไม่มีความหวังคือแบบคนที่ไม่มีความคิดเลยครับไม่คิดที่จะทำอะไรเลยส่วนคนที่ไม่มีความผิดคือ คนที่ไม่ทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเราทำเนี่ยมันต้องมีผิดมันต้องอุปสรรคอยู่แล้วขอให้เรามีความเชื่อมั่นขอให้เรามีความตั้งมั่น
เลย
ตั้งมั่นอย่าละทิ้งแพ้ได้แต่อย่าถอย ถึงถอยได้แต่ถอยเพื่อย่อเพื่อก้าวข้ามและกระโดดข้ามมันไป นี่เพื่อก้าวข้ามมันไปถ้าเราก้าวข้ามมันไปเราจะเห็นในจุดนั้นแหละในจุดนั้นแหละที่เราเฮ้ยเรามองกลับมาเฮ้ย เราผ่านจุดนั้นมาได้นะ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดน่ะในวันนั้นน่ะมันจะย้อนกลับมาหาคุณเอง สักวันหนึ่ง